หลวงปู่มั่นเล่าถึงหลวงปู่ใหญ่ เรื่องที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้เล่าเกี่ยวกับพระอาจารย์ของท่าน คือหลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโลนั้น ได้รับการถ่ายทอดโดยท่านหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนมาอีกชั้นหนึ่ง ดังต่อไปนี้ เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นเริ่มปฏิบัติวิปัสสนาใหม่ๆในสำนักท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล วัดเลียบอุบลราชธานี ท่านบริกรรมภาวนาด้วยบทพุทโธ ท่านเล่าว่า นิสัยของท่านพระอาจารย์เสาเป็นไปอย่างเรียบๆและเยือกเย็น น่าเลื่อมใสมาก จิตของท่านพระอาจารย์เสาเป็นไปอย่างเรียบๆสงบเย็นโดยสม่ำเสมอ นับแต่ขั้นเริ่มแรกจนถึงสุดท้ายปลายแดนแห่งปฏิปทาของท่าน ไม่เคยล่อแหลมต่ออันตราย และไม่ค่อยมีอุบายต่างๆและความรู้แปลกๆเหมือนจิตของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านหลวงปู่มั่นเล่าว่า ท่านพระอาจารย์เสาเดิมท่านปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เวลาออกบำเพ็ญพอเร่งความเพียรเข้ามากๆใจรู้สึกประวัติประวัติถึงความปรารถนาเดิมเพื่อความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแสดงออกเป็นเชิงอาลัยเสียดายยังไม่อยากไปนิพพาน ท่านหลวงปู่ใหญ่เสาเห็นว่าเป็นอุปสรรคต่อความเพียรเพื่อความรู้แจ้งซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ ท่านเลยอธิษฐานของงดความปรารถนานั้น และขอประมวลเพื่อความรู้แจ้งซึ่งพระนิพพานในชาตินี้ ไม่ขอเกิดมารับความทุกข์ทรมานในภพชาติต่างๆอีกต่อไป พอท่านปล่อยวางความปรารถนาเดิมแล้วการบำเพ็ญเพียรรู้สึกสะดวกและเห็นผลไปโดยลำดับ ไม่มีอารมณ์เครื่องเกาะเกี่ยวเหมือนแต่ก่อนสุดท้ายท่านก็บรรลุถึงแดนแห่งความเกษมดังใจหมาย แต่การแนะนำสั่งสอนผู้อื่นท่านไม่ค่อยมีความรู้แตกฉานกว้างขวางนักทั้งนี้อาจเป็นไปตามภูมินิสัยเดิมของท่านที่มุ่งเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งตรัสรู้เองชอบแต่ไม่สนใจสั่งสอนใครก็ได้ เวลาท่านหลวงปู่มั่นออกเที่ยวธุดงค์กรรมฐานทางภาคอีสานตามจังหวัดต่างๆในระยะต้นวัยท่านมักจะไปกับท่านพระอาจารย์เสาเสมอ แม้ความรู้ทางภายในจะมีแตกต่างกันบ้างตามนิสัยแต่ก็ชอบไปด้วยกัน สำหรับท่านพระอาจารย์เสาท่านเป็นคนไม่ชอบพูดไม่ชอบเทศไม่ชอบมีความรู้แปลกๆต่างๆกวนใจเหมือนท่านพระอาจารย์มั่น เวลาจำเป็นต้องเทศท่านก็เทศเพียงประโยคหนึ่งหรือสองเท่านั้นแล้วก็ลงธรรมาสน์ไปเสีย ประโยคธรรมที่ท่านเทศพอจับใจความได้ว่า ให้พากันละบาปและบำเพ็ญบุญอย่าให้เสียชีวิตลมหายใจไปเปล่าที่ได้มีวาสนาเกิดเป็นมนุษย์ หรือเราเกิดเป็นมนุษย์มีความสูงสักมากแต่อย่านำเรื่องของสัตว์มาประพฤติ มนุษย์เราจะต่ำลงกว่าสัตว์และจะเลวกว่าสัตว์อีกมากเวลาตกนรกจะตกหลุมที่ร้อนกว่าสัตว์มากมายอย่าพากันทำ แล้วก็ลงธรรมาสน์ไปกุฏิโดยไม่สนใจใครต่อไปอีก หลวงปู่เจี๊ยจุนโท วัดป่าภูริตะปฏิปทาราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เคยตามไปอุปถากหลวงปู่ใหญ่ที่วัดดอนธาตุ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีเล่าว่า ครั้งหนึ่ง หลังจากถวายไทยทานแล้ว ญาติโยมขอให้หลวงปู่ใหญ่เทศ ท่านก็เทศเพียงสั้นๆ แล้วให้พระอาจารย์ดีฉันโนเทศต่อ คำเทศของหลวงปู่ใหญ่มีว่า ทำให้ดูมันยังไม่ดู ปฏิบัติให้ดูอยู่ทุกวันมันยังไม่ปฏิบัติตาม เทศให้ฟังมันจะฟังหรือพวกเจ้า ค่อยเทศให้เบิ่งยังบ่เบิ่ง เทศให้หมู่เจ้าฟัง หมู่เจ้าสิฟังรือ หลวงปู่ใหญ่ท่านพูดเป็นคติว่า เขาสิเชื่อความดีที่เราเฮ็ด หลายกว่าคำเว้าที่เราสอน ท่านหลวงตามหาบัวเล่าต่อไปว่า ทราบว่าท่านพระอาจารย์ทั้งสององค์นี้ รักและเคารพกันมากในระยะวัยต้น ไปที่ไหนท่านชอบไปด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ทั้งในและนอกพรรษา พอมาถึงวัยกลางผ่านไป เวลาพักจำพรรษามีแยกกันอยู่ แต่ไม่ห่างไกลกันนัก พอไปมาหาสู่กันสะดวก มีน้อยครั้งที่จำพรรษาร่วมกัน ทั้งนี้อาจเกี่ยวกับบรรดาศิษย์ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็มีมากด้วยกัน และต่างก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกที ถ้าจำพรรษาร่วมกันจะเป็นความลำบากในการจัดที่พักอาศัย จำต้องแยกกันเพื่อแบ่งเบาภาระในการจัดที่พักอาศัยไปบ้าง ทั้งสองพระอาจารย์ขณะที่แยกกันอยู่จำพรรษาหรือนอกพรรษา รู้สึกคิดถึงและเป็นห่วงกันมาก เวลามีพระที่เป็นลูกศิษย์ของแต่ละฝ่ายมากราบนมัสการ จะมากราบนมัสการท่านพระอาจารย์เสา หรือมากราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น ต่างจะต้องถามถึงสุขทุกข์ของกันและกันก่อนเรื่องอื่นๆ จากนั้นก็บอกกับพระที่มากราบว่า คิดถึงท่านพระอาจารย์ และฝากความเคารพคิดถึงไปกับพระลูกศิษย์ที่มากราบเยี่ยมตามสมควร แก่อาวุโสพันเต ทุกๆครั้งที่พระมากราบท่านพระอาจารย์ทั้งสอง ท่านมีความเคารพในคุณธรรมของกันและกันมาก ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล เวลาท่านพระอาจารย์ทั้งสององค์ใดองค์หนึ่ง พูดปรารภถึงกันและกันให้บรรดาลูกศิษย์ฟัง จะมีแต่คำที่เต็มไปด้วยความเคารพ และความยกย่องสรรเสริญ ไม่เคยมีแม้คำเชิงตำหนิแย้งขึ้นมาบ้างเลย ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าให้ฟังว่า ที่ท่านพระอาจารย์เสาว่าให้ท่านว่า จิตท่านเป็นจิตที่โลดโผนมาก รู้อะไรแต่ละครั้งขึ้นมา มันไม่พอดีเลย เดี๋ยวจะเหาะเหินเดินฟ้า เดี๋ยวจะดำดิน เดี๋ยวจะดำน้ำข้ามทะเล ท่านว่าเป็นความจริงที่ท่านพระอาจารย์เสาตำหนิ เพราะจิตท่านเป็นเช่นนั้นจริงๆ เวลารวมสงบลงแต่ละครั้ง แม้แต่ขั้นเริ่มแรกบำเพ็ญ ยังออกเที่ยวรู้เห็นอะไรต่างๆ ที่ท่านไม่เคยคาดฝันว่าจะได้เป็นเช่นนั้น เช่น ออกรู้เห็นคนตายต่อหน้า และเพ่งพิจารณาจนคนตายนั้นเป็นวงแก้ว และเกิดความรู้ความเห็นแต่แขนงออกไปไม่มีที่สิ้นสุด เวลาปฏิบัติเข้าใจว่าถูกทางแล้ว ขณะที่จิตรวมสงบตัวลง ก็ยังอดจะออกรู้สิ่งต่างๆมิได้ บางทีตัวเหาะลอยขึ้นไปบนอากาศ และเที่ยวชมสวรรค์วิมาน กว่าจะลงมากินเวลาหลายชั่วโมง และมุดลงไปใต้ดิน ค้นดูนรกหลุมต่างๆ และปรงธรรมสังเวชกับพวกสัตว์นรกที่มีกรรมต่างๆกัน เสวยวิบากทุกข์ของของตน จนลืมเวล่ำเวลาไปก็มี เพราะเวลานั้นยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นความจริงเพียงไร เรื่องทำนองนี้ท่านหลวงปู่มั่นว่าจะพิจารณาต่อเมื่อจิตมีความชำนาญแล้ว จึงจะรู้เหตุผลผิดถูกชั่วดีได้อย่างชัดเจนและอย่างแม่นยำ พอเผลอนิดขณะที่จิตรวมลงและพักอยู่ ก็มีทางออกไปรับรู้กับสิ่งภายนอกอีกจนได้ แม้เวลามีความชำนาญและรู้วิธีปฏิบัติได้ดีพอสมควรแล้ว ถ้าปล่อยให้ออกรู้สิ่งต่างๆ จิตย่อมจะออกรู้อย่างรวดเร็ว ระยะเริ่มแรกที่ท่านหลวงปู่มั่นยังไม่เข้าใจ และชำนาญต่อการเข้าออกของจิต ซึ่งมีนิสัยชอบออกรู้สิ่งต่างๆนั้น ท่านเล่าว่า เวลาบังคับจิต ให้พิจารณาในร่างกายส่วนล่าง แทนที่จิตจะรู้ลงไปตามร่างกายส่วนต่างๆ จนถึงพื้นเท้า แต่จิตกลับพุ่งเลยร่างกายส่วนต่ำลงไปใต้ดิน และทะลุลงไปใต้พื้นพิภพ ดังท่านพระอาจารย์เสาว่าให้จริงๆ ตามประวัติบอกว่าหลวงปู่มั่น ท่านใช้เวลาตั้งนานกว่าที่จะแก้ไขบังคับจิตของท่าน ให้มาพิจารณาเฉพาะภายในกายของท่าน ไม่ให้เตลิดเปิดเปิงออกไปภายนอก ไปดูสวรรค์วิมาน ดูนรก ดูเปรต ทำให้เสียเวลาไปนานพอสมควร เรื่องนี้คงเป็นอุทาหรณ์สำหรับนักปฏิบัติธรรมกรรมฐาน จะได้นำไปพิจารณาว่า การปฏิบัติเพื่อยกภูมิจิตของตน เพื่อละ เพื่อวาง เพื่อผลในทางวิมุตติหลุดพ้นนั้น ควรพิจารณาอยู่ภายในกาย ในใจของตน หรือควรจะเพลิดเพลินกับเรื่องนรก สวรรค์กันแน่